สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้จะมาตัดสะระแหน่ปลูกใหม่แล้วค่ะ เอายอดไปปลูกใหม่ค่ะ ขยายเลยค่ะ ที่เลื้อยๆออกมาเนี่ยค่ะ เอาไปปลูกใหม่ดีกว่า ขยายพันธุ์ค่ะเพื่อนๆ เอาไว้ ให้อยู่ในกระถางพอ เลื้อยออกมานอกกระถางหมดเลยค่ะ ตัดแต่งใหม่เอาไปปลูกใหม่ขยายพันธุ์ให้เยอะๆค่ะ ช่อใหญ่แบบนี้เลยค่ะเนี่ย เอาไปปลูกใหม่ค่ะ พอเลื้อยยาวเกินไปแล้วไม่สวยแล้วค่ะ ตัดแต่งใหม่ วันนี้วันพระ มีเพื่อนข้างบ้านมา ไหว้พระจะเสียงดังนิดนึง เสียงรถก็ดังค่ะ ฝนตกด้วยค่ะวันนี้ นี่ค่ะนี่ ดู แตกแบบ เป็นแถวแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวเอาไปลง ดินแล้วจะสวย โอ้วันนี้ <laughs> มีรางวัลที่หนึ่ง ข้างบ้าน เสียงดังหน่อยนะคะเพื่อนๆ นะคะ ฝนตกแล้วค่ะเพื่อนๆ แต่งใหม่เลยค่ะ เนี่ยค่ะ ตัดมาเยอะเลย เอาเพิ่มอีกค่ะ เอาเพิ่มอีกหน่อย รอบนี้จะปลูกให้เยอะเลยค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชม ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ